มีท่าด้วย
เฮ้ยเริ่มยังเนี่ย เริ่มทั้งชีวิตไม่เคย ไม่โรเชลขึ้นงานนี้เพราะเพิ่งรู้ชื่อที่เธอมาเกือบปี จะนอนจะฝันเธอยังเข้ามา ทักทาย
ถูก
แม้เงื่อนไขโลกทำให้เราต้องห่างไกล
ถูก
แม้ต้องเหงาอีกสักเท่าไหร่แต่ยังคงรอแต่เธอผู้เดียว เธอรู้ไหม
ท่ามกลางแสงไฟคนหลากหลาย
ยก stage ให้โรเชลค่ะ
มองความไม่เมื่อไรเธอ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอก็คนมันเหงาเวลาไม่เจอก็คงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกทีไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอก็คอยแอบหวังให้ไปได้ดีก็คงคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปี สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
ไม่มีผิดเลย
ทั้งชีวิตงับทันหรือเปล่าเมื่อกี้
ทาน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 
ใช่เหรอ
ทางชีวิตเอารถเช่ายังไม่รอดจนเป็นขนาดนี้นี่เรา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 งับคำ
เฮ้ยเริ่มยังเนี่ย เริ่มทั้งชีวิตไม่เคย ไม่โรเชลขึ้นงานนี้เพราะเพิ่งรู้ชื่อที่เธอมาเกือบปี